สวัสดีค่ะ แอดมินแอร์นะคะ จากเพจ Vanguard Card Shop กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้เรายังคงอยู่ในงานแข่งของร้านประจำเดือนมกราคม 2560 นะคะ แล้วก็หลังจากที่เราแข่ง vanguard กับบัดดี้ไฟไปแล้วเนาะ แล้วก็มาถึงการ์ดอันที่ 3 ก็คือ Battle Spirit นี่วันนี้เรามีจัดแข่ง Battle Spirit กันด้วยนะคะ ส่วนบรรยากาศ การแข่งจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย และนี่คือของรางวัลงานแข่ง Battle Spirit นะคะ ประจำวันนี้เลย ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าคนจำนวนที่แข่งจะไม่ได้เยอะมาก แล้วก็เป็นการแข่งฟรีนะคะ แต่ร้านเราก็แจกไม่อั้นเลย ส่วนใครจะได้รางวัล top ของเราในวันนี้ ก็ไปลุ้นกันเลย และนี่คือโฉมหน้าผู้เข้าแข่งขันสุดเก่งทั้งสองคนนะคะ ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 หรือที่ 3 นั่นเองโดยที่มีทั้งหมด 2 คนด้วยกันนะคะ เก่งมากๆเลย ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ และทีนี้เรามาลุ้นกันดีกว่าค่ะว่าใครจะเป็นแชมป์ของวันนี้กัน งั้นไปลุ้นกันต่อได้เลย
โอเค Battle Spirit นะครับ ระหว่างสีแดง
เดี๋ยวว่าจบแล้ว
กับ เน็กซัสสีขาว เน็กซัสสีอะไรเนี่ย สีม่วงเหรอม่วงขาวนะ ทำอะไรได้ไม่รู้เหมือนกัน พากได้ไหมมันทำอะไรได้บ้าง
โอ้โห
ก็
เปิดมาเลยครับสนามลุยลุยลุยเลยครับ
ถ้าฝ่ายตรงข้าม จั่วฝ่ายตรงข้ามต้องทิ้งมือหนึ่งใบด้วย
อ้าว
คือเท่ากับว่าเขาไม่ได้จั่ว
ไม่ได้จั่ว
ถ้าว่าเขาไม่ได้จั่วเขาต้องเสียมือ ถ้าเขาจั่วจั่วจากผลความสามารถ
อ๋อความสามารถของเน็กซัสนี้นะ
เอ็กซัสเนี่ย
จบแล้ว
โอ้เดี๋ยวใกล้จบแล้วเว้ย
โอเค
น่าจบ
โอ้ยเขาใส่แว่นมาครับแว่นมาเลยครับแหม
วิ่งเร็วมากเลยครับ
แต่ไม่รู้ฝ่ายตรงข้ามเขาเซตเบิร์ดอะไรไหมครับ
ไปยังครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ตายแล้ว
ไปแล้วครับ
ตายแล้วกูตายแล้ว
โอ้ยเอาเฮ้ยจบแล้วเหรอครับจ่าย5จ่าย4นะ
ใจซีครับ วางตั้ง
ชิบหายครับ
ล่วงทุกตัวครับ เจอล็อตโต้เข้าไปครับ ของใหม่มาอีกแล้วครับทำอะไรได้ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไปดิ
ตีสับเบิร์ดตั้ง
ภาคได้ไหมภาคได้ไหมทำอะไร
อันนี้ตัวนี้ก็ไม่รู้ครับตัวนี้
ตีสับเบิร์ด
ตีสับเบิร์ดครับตั้งครับ
ตั้ง
ผ่าน
ก็อตสเลเยอร์ของการสับเบิร์ดนี่เองครับ ใช่ไหม
ใช่
ก็อตสเลเยอร์ของการสับเบิร์ดนะ
มึงเท่าไหร่
ชิวแดง
ชิวแดงครับ
ชิวแดงแต่มันจะกันไหม
มันลุกไหมจะลุกไหมมันลุกได้ปะ
มันจะลุกต่อเมื่อฟันเบิร์ด มันก็อตเลเยอร์
โอเคเซตเบิร์ดครับจั่วต้องทิ้งครับ
อ่ะ
จั่วต้องทิ้งเอาแล้วจะจั่วทำไมครับ
เจอต้องทิ้ง
อะไรไม่รู้
แล้วจะจั่วทำไมครับ
ผ่านแล้วผ่านแล้วเพราะมันเกือบจะชนะอยู่แล้วอีกนิดนึง
โอ้
อีกนิดนึงครับ
รักเลย
จบเลยครับจบเลยครับฝ่าย
โอเคครับมาอีกตัวครับ
ตรงข้ามเข้าสวนมาเรียบร้อยเลยครับ
เดี๋ยวนะม่วงหนึ่งจ่ายสอง
จั่วครับ
จั่วเตะเน็กซัสสาม
เตะเน็กครับ3ใบขึ้นมือครับ
ขึ้นมือ
ขึ้นมือตีฟันเบิร์ดตั้ง
ฟันเบิร์ดตั้ง
ฟันเบิร์ดตั้งครับ
เจ็ด
อุ้ยผ่าน
พลัง 6,000 ครับ
เอาแล้วครับ
มึง
โอ้
จั่วหนึ่งเพื่อทิ้งหนึ่งไหมครับ
ยจิ้มบ้านจิ้มบ้าน
ครับ
อันนี้
เอาทิ้ง
อ้าวได้จั่วแล้วครับ
ได้ก่อน
ตอนนี้จั่วได้แล้วครับเอาแล้วครับ
จั่วได้แล้วครับ
เปิดห้าเนาะ เด็กเบิร์ดเนี่ย
โดนมึงโดน
โดนมาแล้วครับไส้กรอกครับ
ไส้ก๊อตครับ
พลังเท่าไหร่
ไส้กรอก 5,000
ไส้กรอกยักษ์เปิดออกมาได้
เอาแล้วครับแม่งจะแว้นอย่างเดียวแล้วครับ
ถามพลังเขาก่อนครับ
7,000ครับ
เรามีพลัง 7,000 ครับ
ไอ้นี่ 2-3 บอกว่าเป็นมอนม่วงเป็นมอนม่วงมีเจมม่วงนะ
จะม่วงครับ
ได้อยู่7,000
เอาไปเยี่ยงครับ
เปิดบัตรแล้วครับ
อะไรวะ
ทำอะไรไม่รู้แต่รู้ว่าทำลายครับ
ของอะไร ทำนายได้
ทำลายเบฟแล้วพี่ได้จั่วหนึ่งใบ
ทำลายเบฟได้จั่ว1ใบครับ
อ๋อรัดฟ้าใช่ป่ะครับ
แล้วก็ skill ตัวนี้บอกว่า
อ๋อที่จั่วนี่คือรัดฟ้าใช่ป่ะครับ
อะไรวะ แล้วแต่คู่แข่งเมื่อสปิริตคู่แข่งโจมตีนำคอจากบอยวางมอนม่วงเราแล้วเปลี่ยน
แล้วตัวมัน
สปิริตนี้เป็นมอนตั้งตัวนี้เป็นมอนม่วงด้วย
ม่วงครับได้คอฟรีครับ
เช็ค
ความอะไรกันเถิดครับ
ล็ อก 8,000
ได้มาเลย
8,000ครับ
เรียบร้อยแล้วครับเสร็จ
อ่าเนี่ย
วันเคงโก
ฝ่ายตรงข้ามหมดครับ
มายิ้ม
อ้าว
นอนครับ
ยิ้มยิ้ม
มึงตายมึงตาย
โอ้เดี๋ยวอะไรไม่ของใหม่อย่างนั้นเลย
ต่อแม่งเลย
เจอไส้กรอกครับหมดกองเลยครับ
ว่าไม่เชิงหมดกองครับว่าโดนไล่ตายก่อนครับ
ครับ ยิงสนามก่อนเลยครับ
ว่าโดนไล่ตายก่อนครับดูจากมือ
เออ
มือเขามีแต่เน็กซัสครับจบแล้วนะครับ
เอ๊
เด็กหลายสีชนะไปนะครับแชมป์
ตายสัตว์
และแล้วเราก็ได้ผู้ชนะประจำงานแข่ง Battle Spirit วันนี้แล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่เลยนะคะ นะโดยที่หนึ่งจะเป็น P นะคะ เป็นเจ้าของเด็กหลายสีมาพร้อมกับของเล่นใหม่เพียบเลย แล้วก็ที่สองนะคะ เป็นฮะเด็กแว้นสีแดง เป็นการโจมตีที่รวดเร็วและรุนแรงมากๆเลย นะโอเค ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับงานแข่งวันนี้นะคะสำหรับใครที่พลาดโอกาสไม่ได้มาร่วมงานแข่งวันนี้นะ ก็สามารถติดตามข่าว ในงานแข่งครั้งต่อๆไปนะคะ น่าจะมีในช่วงเดือนหน้าต่อไปนะคะ ก็ติดตามข่าวได้ที่เพจ Vanguard Card Shop เลย หรือเพื่อนๆที่อยากซื้อสินค้าอะไรนะคะ ก็ซื้อสินค้าได้เลยที่เพจ Vanguard Card Shop เช่นกัน แล้วก็ทางร้านเราจะมีเพจอีก มีเว็บไซต์อีกเว็บหนึ่งนะคะ ที่เป็นคล้ายๆแบบแคตตาล็อกออนไลน์ที่สามารถเลือกซื้อสินค้าได้แบบง่ายๆเลย ก็คือเทพช็อปนะคะ vgcardshop.thepshop.com ก็เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูทางนั้นได้เหมือนกัน โอเค แล้ววันนี้แอร์ก็หมดเวลาของแอร์แล้วนะคะ ต้องมาพบกันใหม่กับคลิปหน้าเนาะ ส่วนจะเป็นการรีวิวหรือจะเป็นการคลิปเกี่ยวกับอะไรนั้น เพื่อนๆก็ติดตามได้เลย โดยสามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นเพื่อนแล้วติดตามชมในคลิปถัดๆไปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้แอร์ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย